เฮ้ยเด็กนักเรียนอยู่ไหน อยู่บนอาคารนี่หว่า
ครูงานปกครองเห็นเหตุการณ์ ได้ดำเนินการแจ้งตำรวจสน.บางน้อยและลงในไลน์กลุ่มของโรงเรียนเพื่อให้รับทราบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
สวัสดีครับตำรวจสนบางกอกน้อยใช่ไหมครับตอนนี้มีเหตุการณ์กราดยิงที่โรงเรียนชิโนรวิทยาลัยตอนนี้มีคนบาดเจ็บด้วยครับส่งตำรวจมาช่วยด้วยนะครับ
ในขณะเดียวกันคุณครูที่ทำการเรียนการสอนอยู่ทราบเหตุการณ์ทางไลน์ได้พานักเรียนไปซ่อน ในที่ปลอดภัย เมื่อคนร้ายขึ้นไปในบนอาคาร ได้พบเด็ก กลุ่มหนึ่งและได้มีการต่อสู้กัน
เฮ้ยเด็กนักเรียนตรงนั้นอะทำอะไรออกมาดินี่ โอ้ยสู้ไม่ไหววะ โอ้ยสู้ไม่ได้จุดไฟเผาเลยดีกว่า
คนร้ายได้ทำการจุดไฟ คุณครูที่พบเหตุ ก็ได้ทำการโทรแจ้งดับเพลิงให้มาทำการช่วยเหลือ
สถานีดับเพลิงบางกอกน้อยใช่ไหมครับตอนนี้มีเหตุการณ์ไฟไหม้ที่โรงเรียนชิโนรวิทยาลัยถนนอิสรภาพตรงข้ามกองทัพเรือไปช่วยดับไฟด้วยนะครับ ดับเพลิงทหารเรือใช่ไหมครับตอนนี้มีเหตุการณ์ไฟไหม้ที่โรงเรียนชิโนรวิทยาลัยถนนอิสรภาพตรงข้ามกองทัพเรือช่วยมาดับไฟด้วยนะครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้ามาถึงที่โรงเรียนและเข้าระงับเหตุที่เกิดขึ้น
เฮ้ยทำไรทำไรหยุดเลยหยุดเลยหมอบลงหมอบลง หมอบลงไป ไปโรงพักลุก
เมื่อคนร้ายได้ถูกจับกุมไปแล้ว คุณครูที่มีหน้าที่ประชาสัมพันธ์ ประกาศให้ทุกคนมาที่จุดรวมพล
ขณะนี้มีเหตุการณ์ฉุกเฉิน ขอให้คุณครูพานักเรียนลงมาที่สนามหญ้าหน้าเสาธง ขณะนี้มีเหตุการณ์ฉุกเฉิน ขอให้คุณครูพานักเรียนลงมาที่สนามหญ้าหน้าเสาธง
คุณครูได้พานักเรียนมาที่สนามหญ้าหน้าเสาธงจุดรวมพล ทำการเช็คจำนวน คุณครูได้ทำการเช็คจำนวน นักเรียนครบไม่ครบให้แจ้ง ทีมค้นหา ทีมอพยพ ทราบ ถ้ามีการสูญหายจะทำการค้นหา ให้คุณครู ที่พบเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ให้ลงในไลน์กลุ่มของโรงเรียนเพื่อให้คุณครูทั้งหมดทราบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น